สวัสดีครับสิมางมหอยนะครับ
สวัสดีค่ะ มาพาหลานงมหอย พาได้ต้มสวยจ้า
งุ้ม งมหอยกินเที่ยง
มาเด้อมาเด้อ
หอยอยู่ใส่
เอา จับหอยอยู่ใส่เลย เอาถือกับกู้ไอ้ย่า
พ่อครับ เอาว่าเป็นผู้งุ้มเจ๊
โอ้ยงานนี่แหละจะเป็นผู้งมมันจะได้บ่
ย่าเป็นผู้งม
นี่บ่นี่
ย่ากับหลานเด้อจ้านี่
เบิ้ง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 
แล้วก็ไป ไปเลยเอายาครับยางุ้มได้ดิ
โอ้ยยาก็มันได้แล้ว
อุ้ยอุ้ย ยาครับไปหมดอื่นนะวะ
ก็เอาหลายดอกเสียงก็
ยาครับนี่
น้อย
ยาครับนี่หนีแล้ว
ไปทางไว้โอ้ย
แล้ว
สู้กับส่งเปียกกันแล้ว
ไปหา เอาหนู
เอาหอยนี่ออกไป
นั่นเด้นั่นเด้อยู่อั่น
เอาจับให้ย่า
นั่นน่ะเห็นบ่แม่อยู่ต้นเขา
มองใด
ไปไหน
โอ้ยหอยอันนี้มัน โอ้ยหนอง ตั้งบักปูแห้ง
เอาลูกเขาว่า
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
ลูกเขาว่าเอ้ยน้องอยู่ไปกัน นะครับ
ย่าก็หันหน้ามานี่เนาะ
โอ้ย น้องผู้เอ้ยเฮ็ดบ่เป็นหรอก ถือคู่ให้ย่า สิย่าสิบ่เปียกซะหรือบาน
<laughs> น้องผู้ถือกระคุไปให้ย่าแล้ว
ยาครับยาขึ้นเข้าไปในบ้านเขาไหม
อย่ามาพี่อย่ามาพี่
น้องผู้อ้อมมาข้างๆแล้วลูก
ผู้อยู่ข้างพี่
ครับ ระวังมันขวมเด้อกระคุ
สิบ่ได้ต้มเลยตินั่นจังล่าง
ยาครับอะไรตัวนี้
แต่เอามาซัวท่านผู้ชมเบิ่งแน่เนาะ
โอ้ย
ไหน เออ
มันก็หาย เอาเหียน้ำเอา
อย่าง มองอย่าง เอาตัวน้อยคือเอาคือมาปล่อยมัน
อ๋อไว้หันลาบ่ปล่อยหอยจูบ
เอามาเทน้ำออกกัน
บ่น้องผู้มันสิเหียลูก
ว่าน้องเดียวมาเขาหน่อยออก
บ่เอาออกบ่เอาออก
มากับครูมาอีกเนี่ย
ได้ย่าขอเบิ่งแหน่แบกออกให้เบิ่งแหน่
ทางตะวันออกน่ะมันจังหนาวแม่แล้วมันน้อย นี่ซื่อๆดอกมัน
เด้อป้าไปทางพุ่นสันปะ
มันนั้นจังบ่แดด จักหน่อย โอ้ย นี่บักงาม
พี่น้องเอ้ยเบิ่งควายเล่นน้ำ เบิ่งดูล่ะ
นึกว่าเป็นป่าจริงหรอ ป่า
ให้มางมหอยน้ำยานไปเล่นน้ำเหรอ
เรื่องเขา ได้เข้ากับของนี่ละเบิ่งข้างนั้นจังสิมีบักหอยจูบ
ตะตะ ได้เอามาเบิ่งเนี่ย
ข้างในไทยเหรอ ตากตากตาก
โอ้
น้องผู้
มีตัวนึง
ย่าเอามาเดให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนี่ยเด้อ ได้ดอก
ได้ สองสามหน่วย บนหน่วยใหญ่ หอยปี
โอ้เหยียบเหยียบเคี้ยบักทั่วลูก
ไว้ลงอีกเด้อบักกล้วยเฒ่า
หลัง
มามามา
ไว้ลงอีกเด้อกล้วยเฒ่า เฒ่าสิมุน
บ่ลงแล้วนี่เขามันมุนลูก ครับ
โอ้มันร้อน
ต้องไปหาให้อื่นเดี๋ยวเขามาไม่เข่า
มันก็มีแต่เขาตัวนั้นแหม
สามหน่วย
นะครับ
ครับ
หอยนี่ลูกจับได้ตัวหนึ่ง
ไหนไหน
นี่
อู้ หอยเชอรี่ หอยเชอรี่ลูก
ว่าวหลายเลย
เดี๋ยว
ครับ
ลองดู เอาแมวเอาไปใส่กับคุณนะ
เก็บของไว้ ถ้าไม่ตุ่มก็ตอนนี้
ถือว่า
ถือ
เอาไปโยน ดี น้องพูดไปเล่นน้ำทั้งพุ่นเด้อ
งมน้ำไห้น้ำหน้า
เอาแมวน้องพูดไปเล่นน้ำทั้งพุ่นเด้อ
ครับครับลูก
น้องพูดไปเล่นน้ำทั้งพุ่น
ย่าขึ้นก็ขึ้นเด้อ
ยาขึ้นแล้วน้องพูดไปขึ้นหลัง
ครับเบิ่งจ้ามันขอไปเล่นน้ำ
ฮะ
ควายเฒ่า ย่าได้อยู่ต้นเขาแม่นบ่นั่น
ได้อยู่น้ำจิดิน
เดี๋ยว
ว่าหันมันน้ำมาหลาย
มันก็จะเห็นโตเนาะแม่เนาะ
พ่อว่าเสียนสูบน้ำบอกจักหน่อย เนี่ยหาเก็บเอาบักหอยว่าซั่น ว่า อันนี้ก็
เบิ่งเขาเด้อจ้ะ งามงามเบิ่ง เขาอยู่นาเด้นี่จ้ะ
เขาอยู่นี่บ่เท่าใดดอก โอ้ยมันเป็นให้จัง
ค่ะ งามบ่จ้าบรรยากาศอยู่ทุ่งนา มากินข้าวเที่ยงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็สิไปตำบักหุ่งต้มบักหอย บักหอยเพิ่นงมไปนี่ก็สิไปแช่ก่อนแม่นบ่แม่
นี่บักหอยเชอรี่ เชอรี่คือหลายแท้ ละสองสามหน่วย โอ้โห หอยใหญ่ หอยแต่เชอรี่
เดี๋ยวค่อยไปสรุปผลงานกันเนาะจ้า เด้อจ้า บัดทีนี้เก็บบักหอยมาแล้วก็มาต้มนี่จ้า ได้ส่ำนี้ละบักหอยเฮา
ฮ้อนแฮงผู้งม
ฮ้อนแฮงผู้งมว่าซั่นเด้
คายทั้งคายทั้งฮ้อน
เดี๋ยวจ้า เดี๋ยวบักหอยสุกค่อยมากินข้าวนำกันเด้อจ้า สุกแล้วบ่ เอาสุกแล้วก็ปรุงตัวแม่ ไปจ้า ไหน
คันของพ่อคือยังว่าดีปานนี้ ฉันก็จะถาม
ไหนน้องภู อันนี้คือ โอ๊ย เอาหัวออกนะลูก เอาให้ย่าเอาหัวออกเด้อ สิกินอันนี้ต้องเอาหัวออกจังใดย่า
ตามันออก
เออ เอาตามันค่ะดอก เออ นี่เด้ตา ไหนเอามา เอา
อ๋อ เราถิ่มลืม
เฮ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย บ่ได้เห็นดอก เพิ่นหยิบออกแล้ว
โอ้ย นี่เด้ ตามันออกแล้ว
นี่เด้อจ้า
เออ ตามันออกแล้ว
ตามันออกกะตาคือตามันคือ
มาเด้อ
ตาบักหอย
กินข้าว
อุ้ย ต้มไก่แมันบ่
ต้มไก่ ตำบักหุ่ง
แม่นมีหมากหอยพร้อมเลยครับ
มีบักหอยพร้อมเด้อครับ
มีก้อยบักหอยนะ บักหอยเชอรี่นำเด้อจ้ะ
มีผักเกษตรพร้อมนะครับ
อุ้ย มีผักเกษตรพร้อม ส้มผัก
ส้มผัก
ต้มบักหอยไปงมมาเบิ่งหนึ่งนั่นเด้อจ้ะเนี่ย แล้วก็ต้มไก่
ต้มไก่ ต้มไก่
ตำบักหุ่ง
แซ่บ
เออ เจ้ แซ่บเป็นแซ่บ
แซ่บบ่
เด้อพี่น้องเอ้ย บัดนี้กินข้าว
อร่อย
ตำบักหุ่งต้มบักหอย
เอาก็บอกว่าเอาหัว
กินแบบบ้าน ครับ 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 แซ่บ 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 ห่างไกลจาก
ยังไง
กินนี่
ห่างไกล
ห่างไกลไร้จากสารพิษ โควิด โควิดบ่ได้มาใกล้ กินอย่างแซ่บ
เอาน้องโฟมาเอา
บ่ได้คิดเรื่องโควิด
มา ย่าปอกให้
มาเด้อจ้ะ กินแบบบ้านๆเลยเฮามื้อเนี่ย เถียงนาก็บ่ทันได้เฮ็ด ก็เลยได้กินจังซี่จ้ะ กินอยู่อันนี้ก่อน
เถียงนาอุบัติเหตุ
มาม่าประเทศ
นั่งลง
เอาสวัสดีพี่น้องเนี่ยพ่อใหญ่บานแม่ใหญ่แดง
อ๋อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ
พี่น้องทั้งหลาย
เด้อพี่น้อง
น้องหลาย
สวัสดีครับสิ
พากันกินข้าวอยู่หน้า
มากินแบบอีสาน
ครับ
กินแบบครอบครัว กินแบบบ่มี
มาเด้อ
มีหมักหอยพร้อมนะครับ
กินแบบไม่มีสารพิษ
ต้มหอย
มาเจียปน
เอาใหม่
บักหอยก็เอางมมายั่วให้นะ สดๆ ใหม่ๆ เยี่ยมๆ ผักบุ้งก็ปิดมาจากต้น
เออ ลืมพาไปเบิ่งบ่ต้นบักฮุ่งเนาะ
ต้นบักฮุ่งไง ห่างไกล
ลืมพาพี่น้องไปเบิ่งต้นบักฮุ่ง
ต้นบักฮุ่งในพลมันใหญ่ ห่างไกลจากโควิดพร้อม กินยังบ่มีปัญหา มีแต่แซ่บอย่างเดียว
ครับ หนึ่งเปียกมันออกกันนะ ฟังมือวะ
ฮ้อนแล้ววะเนาะ โอ้ย มาเอาหมากใหญ่เถอะเนาะลูกเอ้ย
น้องบุ้ย
เอาตามออก
ตามออก
ได้อะ
โอ้ย ขอบายไว้
หลากินข้าวแน่ ย่าบ่อยากให้กินหลายเด้เนี่ยบัก
บ่แม่นน่ากินท่านลูก
ได้นะครับ ตา
มันฮ้อนเนาะ
นะครับ ตามันเป็นยังไง
น่าจะออกมา
ใส่มากินว่าใส่ไง
เนี่ย
พี่น้องค่ะ มีตามันพร้อมไหมครับ
ยูทูบเบอร์หน่อยเด้อ ฝากเนื้อฝากตัวยูทูบเบอร์หน่อยเนี่ยเด้อเนี่ย
มาคอยหวานเนื้อ
ครับ มันสั่นแล้ว บอกว่าอย่าไปเฮ็ดมันแฮงว่ะ
เพื่อกินวะ
นี่บอก
ของปูยาบ่อยากให้บักหลากินหลาย นี่จ้ะ
ครับ ต้มหอย
เอา
นี่เอา นี่ เขาบอกแม่นบอกหอยเชอรี่อยู่ติ คือไข่ขาว
เชอรี่
จริงพอใช้ที่พัว
แม่นหยังอ่ะ แม่นหยังอ่ะ
ระวัง
หยุด
ระวังเนี่ย ระวัง
เหมียวเหมียว
อย่าไปใกล้มันกล้ามา
มา มา มาลูกมา ไป ปะ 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 ไปกินหมากกระเฉด ผักกระเฉดลูก ไป
เออ ผักกระเฉดนะ
ไป ไป ไปกินผักกระเฉดกับย่า
บอกนะ บอกนะ
เอากินเบียร์มาจากไหนเนี่ย
กินได้ครับ
คายออก
แล้วพี่น้องมีเด็กน้อยนำเด้อจ้ะ ยา น้องภูมิ
มาพี่ มาพี่ มาหายาเร็ว
อันนี้ส้มผักเสี้ยน
มาพี่
ไม่ได้ดอก
มันบ่ได้อยู่ห้องนี้ เห็นไหม ไป ไปทางพุ่น
นี่ส้มผัก
เสี้ยน นั่นยืนเบิ่งอยู่นี่เด้อสันเด้อ อย่าจับ ไม่จับ มันยืนเบิ่งอยู่นี่ ได้อยู่ ไม่จับเด้อ อย่าจับเด้อ
เด้อจ้ะพี่น้อง ต้มบักหอย
อย่าจับ อย่าจับ มันสิห่างของอา
โอ้ ตายแล้ว มันหนีจากหันได้บัดนี้
ฮะ
แม่น
บ่ให้จับแหม สิได้กินข้าวด้วยเนาะ บ่ให้ไปพุ่น
แม่ แม่
หน่วย จับกันมา
มา
มันสิล้มเท้า
มันสิล้ม
มา มา น้อง Miw สิไปเบิ่งดอก
บ่ บ่ กิน
เบิ่ง
เบิ่งก็อย่ามาจับ ให้เบิ่งซื่อๆ เออ
เออ มือปูมันเจ็บ
น้องภูสิกินตั้งแต่อันนี้แท้ลูก
อย่าทำสิลูก
เจ็บ
อย่าเพิ่งกิน
เบิ่งทาง
อ้วนไปยืนอยู่ทางพี้ ย่าสิเห็น
มาแล้ว มันจะได้
โอ้โห ไปนั่งนำอา มานั่งนำย่าเถอะมา
สิเอาหยัง
มานั่งนำย่าเถอะมา
บ่เบิ่ง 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 สิเอาหยังมาเอา มาเอาเร็ว
ๆ อยากเบิ่ง
อยากเบิ่ง
ฮ่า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 
โอ้ย มันมักคือหยัง มันสิมาหันบอกว่าให้บายเท่าไหร่ มันก็กังวลอยู่เนาะ
เอ้า
อยากเบิ่ง
เอาหัวใหญ่เว้ย
อยากเบิ่ง
เบิ่งแม่
หัวน้อยๆ แน่ อย่าหัวใหญ่หลาย เอาแล้วก็กินหลายๆ นี่เด้ ย่าคือเฮ็ดไว้ให้นี่เด้ หนึ่งน่ะ คือบ่กิน มาเอาอันใหญ่
มาจับ
บ่ น้องภูมิ